ประเด็นพี่เต้นหาเสียงอะ
โอ้พี่เต้น
เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนหน้านั้นน่ะ เลือกพรรคประชาชนไปก็ไม่ได้เขาวางกับดักไว้หมดแล้วอะ คือในความเป็นจริงอะสำหรับกูอะพี่เต้นเป็นนาตาชานะเว้ย
อ่าอ๋อเออใช่ใช่ใช่ว่าเขาเป็นนาตาชาหรือเปล่า
เออ พี่เต้นเขาเป็นนาตาชาจริงๆนะเว้ยเพราะอันนี้แบบพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
เออ อ่ะอันนี้ขยายความให้คุณผู้ชมฟัง
ขยายความคุณผู้ชมคุณผู้ชมจำประโยคนั้นได้ใช่ไหม
เออ ครับ
เลือกพรรคประชาชนไปก็ไม่ได้เป็นเขาวางกับดักไว้หมดแล้วอะ
อ่ะอ่ะ
หนึ่ง
อืม
คนที่จะวางกับดักได้อะ
อืม
มันจะต้องเป็นคนที่ถืออำนาจ
อ่ะใช่
ถูกไหม
ใช่
คนถืออำนาจถึงสามารถจะเซตกับดักได้
ใช่
เหมือนเราจะเซตกับดักที่บ้านเรามันก็ต้องเป็นบ้านเราก่อน
อ่ะถูกต้อง
กับดักเนี่ยมีไว้ด้วยเหตุผลแค่ข้อเดียว
อืม
คือทำให้ประเทศอยู่ที่เดิมเหตุผลของกับดักง่ายมาก
อืม มันคือการแช่แข็งฮะ
มันคือการแช่แข็ง
ใช่ครับ
ทำให้ประเทศอยู่ที่เดิม
ครับ
แล้วประเทศไม่ขยับไปไหน
อืม
คำถามคือ
อืม
หาเสียงอะ
อืม
ตะโกนกันทั้งประเทศอะ ว่าคนต้องการการเปลี่ยนแปลงอะ
เอออืม
ในเซนส์เนี้ย สำหรับกูอะ แปลว่าพี่เต้นกำลังจะบอกว่าไปเลือกส้ม
เออ
ก็ในเมื่อกับดักที่ต้องการจะใช้ในการแช่แข็งประเทศอะ
เออ เออ
สำหรับพี่เต้นมันมีไว้ให้กับส้มเท่านั้นน่ะ
อ่าใช่
งั้นประชาชนในประเทศคนใดก็ตามที่ตะโกนว่าอยากเปลี่ยนแปลงคุณมีช้อยเลือกช้อยเดียวฮะ
เลือกได้แค่นี้แล้วจริง
เอาตรรกะพี่เต้นเป็นตัวตั้งซึ่งไม่แน่ใจว่าต้องการเป็นนาตาชาหรืออะไรนะแต่ถ้าเอาตามตรรกะนี้เนี่ยสำหรับกูกูสรุปว่าถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงกับดักมันมีไว้สำหรับพรรคส้มถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงคุณต้องเลือกส้มไปสู้กับดักแปลได้อย่างนี้
ๆใช่ เออ เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น
แปลได้อย่างนี้แปลอย่างอื่นยังไงอะ
เออเท่านั้น พี่หมายถึงอย่างนี้ป่ะพี่
เออพี่หมายถึงอย่างนี้หรือเปล่าเพราะผมแปลว่าอย่างนี้นะ
เพราะพี่พูดอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจว่าเอ้างั้นก็ทางเดียวที่
จะต่อสู้กับกับดักประเทศ
ประเทศ ประเทศมันจะสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ไม่ถูกแช่ไว้กับที่เนี่ย
เออ ใช่
ก็คือช้อยเดียวก็คือก็คือหมายถึงว่าไอ้ส้มใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกไอ้ส้มเยอะๆ
เออ
จะได้ฝ่ากับบักเออกับดักนี้ไปได้
เออพอเลือกพรรคอื่นไม่ถูกฝ่านี่
เออเพราะเลือกพรรคอื่นเนี่ยยังไงประเทศก็อยู่ที่เดิม
เปิดแป้งอยู่ที่เดิม
แช่แข็งเหมือนเดิม
เลือกพรรคอื่นยังไงประเทศเนี่ยกับดักก็ไม่ต้องใช้แปลว่าคนที่วางกับดักรู้อยู่แล้วว่าไม่ต้องวางยังไงประเทศก็ถูกแช่แข็ง
อ่า
กับดักจึงต้องวางไว้สำหรับอีส้มเท่านั้น ในตรรกะนี้ ถ้าเราต้องการจะฝ่ากับดักเลือกพรรคอื่นก็ไม่ได้ฝ่านะสิ
ก็ต้องเลือกอีส้มอย่างเดียวสิ
ก็ต้องเลือกอีส้มเท่านั้นนะสิ
เอาโอ้
ต่อไปนี้ใครไปว่าพี่เต้นกูสู้จัดใจนะ
<laughs> เพราะพี่เต้นเนี่ยพี่น้อง
เออมัน
ที่แท้แปลว่าอย่างนี้
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าชอบส้มไหมนะแต่ชอบคนพูดความจริง
โอ้โห
<laughs> ชอบคนพูดความจริง
พูดเลยอ่ะ
สมมุติว่าพี่เต้นบอกว่ากับดักไว้เพื่อส้ม
อืม
ก็ต้องแปลว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ไม่โดนกับดัก
อืม ใช่คือจะไม่โดนกับดัก
เออเพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่โดนกับดักเนี่ยมันแปลได้สองความหมายเดี๋ยวมึงช่วยกูเลือกว่าเอาไหนดี
เออ อืม อ่า <laughs> โอเค
สองความหมาย
สองข้อหมายนะ
คุณผู้ชมช้อยที่หนึ่งของความรู้สึกว่าอ๋อส้มมันโดนอันเดียว
เออ
นั่นก็แปลว่าพรรคอื่นภูมิใจไทยพลังประชารัฐรักชาตินั้นปล่อยไป
อ่าพวกนี้จะไม่โดนกับดัก
รู้ก็นั่งร้านเผด็จการมาโดนได้ไงอะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่แต่สำหรับเพื่อไทย
แต่พรรคเพื่อไทย สำหรับเพื่อไทยเนี่ย
สองช้อยเหตุผลที่มันจะไม่โดนเพราะอะไร
เออ ใช่ข้อที่หนึ่ง
เออ
ว่าไม่โดน
เออ
สมมติว่าเราไม่เชื่อพี่เต้น
เออ
เราไม่เชื่อพี่เต้น
เออเออ
เราก็สามารถจะตอบพี่เต้นได้ง่ายว่า
เออ
อ๋อเหรอครับพรรคพี่ไม่โดนกับดักเหรอครับใครอยู่ในคุก
ตอนนี้ครับ
พรรคพี่เป็นพรรคที่ไม่โดนกับดัก แผนการวางกับดักของกลุ่มมีอำนาจไม่ได้วางไว้สำหรับเพื่อไทยตอนนี้ใครอยู่ในคุกฮะ
ครับพี่อืม
อันนี้ก็คือคนไม่เชื่อพี่เต้น
ใช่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 
ใช่ไหมฮะ ข้อที่สอง
ครับ
ถ้าเราจะเชื่อพี่เต้น
ถ้าเชื่อถ้าเชื่ออันนี้กรณีที่เชื่อ
ถ้าเชื่อพี่เต้น เออ
อืม
ถ้าจะเชื่อพี่เต้น ก็แสดงว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่กลุ่มคนมีอำนาจได้คิดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ากะไอเนี่ยไม่ต้องใช้
อืม ใช่
กะไอพรรคเนี้ยไม่ต้องใช้
เออ
กลุ่มมีอำนาจที่อยากแช่แข็งประเทศมีความรู้สึกว่ามีเพื่อไทยเราไม่ต้องใช้กับดัก
เออ
นั่นแปลว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรค ยังไง
เออ อันนี้
มีสองช้อยให้เลือกเนี่ย
เออเอออันนี้อันนี้เป็นช้อยไหนดีคุณผู้ชม
เป็นช้อยไหนดีฮะ
ช้อยไหนดีอะครับ
เพราะว่าพี่เต้นเขาบอกว่ากับดักมันวางไว้ให้ไก่ส้ม
ใช่